เจ็ด มีนาคม สองห้าหกหก ประชุมครม.ลุ้นมาตรการใหม่ๆ คนละครึ่งเฟสหก ลุ้นกลับมา มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ ลุ้นเยียวยาใหม่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองห้าหกหก ใหม่ สิ่งที่ต้องทำต่อจากนี้เพื่อได้บัตร แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มเดิมนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยคุณจะได้สูงสุดนะครับ มากสุดเลย สองพันห้าร้อยสิบห้า บาท เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ เรื่องแรกครับในการประชุมครม.ในวันนี้ครับจะมีการประชุมครม.ลุ้นมาตรการเยียวยาต่างๆนะครับลุ้นมาตรการใหม่ๆว่าจะมีมาตรการอะไรใหม่ๆที่เข้ามาช่วยเหลือ พวกเรามากขึ้นนะครับอ่าตรงนี้เนี่ยเราติดตามกัน ดูนะฮะว่าในมาตรการในสัปดาห์นี้นะครับในการประชุมครม.วันนี้จะมีใหม่ๆไหมนะครับรวมถึงคนละครึ่งเฟสหกนะครับเงียบหายไปนานนะครับก็เรื่องนี้มาให้ลุ้นกันทุกสัปดาห์ ลุ้นเหมือนกันนะครับว่าจะกลับมามีไหมสำหรับคนละครึ่ง ในเฟสที่หกจะกลับมาหรือเปล่า แล้วก็มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ ที่เคยเยียวยานะครับจากคนที่ไม่สามารถไปทำงานได้ล็อกดาวน์ อันนี้เนี่ยจะมีมาเยียวยาอีกรอบเป็นโครงการใหม่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะแล้วก็เรื่องสำคัญล่าสุดตอนนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสิ่งที่ต้องทำต่อจากนี้เนี่ยเพื่อให้ได้บัตรนะสำหรับ รอบใหม่ก็คือคุณจะต้องทำการสำหรับใครที่ตรวจสอบแล้วว่าผ่านนะต้องไปยืนยันตัวตน แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ผ่านเนี่ยคุณต้องไปอุทธรณ์ผลนะครับวิธีการอุทธรณ์ผลหลังวิดีโอนี้จะใส่ไว้ให้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะยืนยันตัวตนนะครับทำอย่างไรก็หลังวิดีโอนี้เหมือนกันรวมถึงถ้าคุณอยากจะตรวจสอบเนี่ยว่าสถานะอะไรที่เรียกว่าจะผ่านนะครับก็คือมีคลิปหนึ่งก็คือใครมีหกข้อนี้เนี่ยไม่ได้บัตรไปดูคลิปนั้นนะครับคลิปนั้นเนี่ยบอกทุกอย่างเลยนะฮะที่คุณจะต้องรู้ รวมถึงนะครับสถานะที่คุณต้องได้นะฮะ เพื่อให้ผ่านนะครับอ่าก็ต้องไปดูให้ได้นะครับแล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มเดิมเนี่ยเดี๋ยวนี้ได้เงินมากสุดถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า บาทนะฮะมีเงิน หลักๆแล้วก็เป็นเงิน ปกตินะครับแล้วก็มีเงินรายได้ต่างๆนะครับสองร้อย สามร้อยเงินค่าน้ำค่าไฟ เป็นส่วนลดนะฮะค่าเดินทางในที่ต่างๆรวมแล้วเนี่ย สองพันห้าร้อยสิบห้า บาท รายละเอียดเชิงลึกนะครับอธิบายในเงินต่างๆเนี่ยหลังวิดีโอนี้มีคำตอบเช่นเดียวกันครับ อย่างไรก็ตามวันนี้ประชุมครม.นะฮะรอติดตามผลกันว่าจะมีอะไรคืบหน้าบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็มาติดตามกันครับไปก่อนครับสวัสดีครับ